พระโอวาทพระพุทธจี้กง บทพินิจจิตญาณ108ข้อที่11 เจ้าคิดว่าตนบำเพ็ญเข้าถึงแก่นแท้ของธรรมะแล้ว แต่กลับยังติดอยู่กับการแสดงตนและโอ้อวดความดี นี่คือภาพสะท้อนถึงการบำเพ็ญที่ยังมีอัตตาและความต้องการให้ผู้อื่นยอมรับ จงตระหนักว่าการบำเพ็ญธรรมที่แท้จริงนั้นนำไปสู่ความถ่อมตนและการละวางอัตตา การที่เจ้าชอบโอ้อวดความดีนั้น แสดงให้เห็นว่าเจ้ายังติดอยู่กับความยึดมั่นในตัวตน และความต้องการการยอมรับจากผู้อื่น อย่าหลงคิดว่าการมีแก่นแท้คือการเหนือกว่าผู้อื่น แท้จริงแล้ว ผู้ที่มีแก่นแท้ย่อมไม่จำเป็นต้องโอ้อวด เพราะความดีนั้นย่อมปรากฏให้เห็นเองโดยธรรมชาติ การบำเพ็ญที่แท้ต้องฝึกให้จิตใจมีความสงบ มีความถ่อมตน และไม่ยึดติดแม้แต่กับความดีที่ตนทำ จงฝึกมองการบำเพ็ญของตนด้วยใจที่เป็นกลาง เสมือนดวงจันทร์ที่ส่องแสงอย่างสงบยามค่ำคืน โดยไม่ต้องประกาศความงดงามของตน เจ้าจะพบว่าเมื่อเราไม่ยึดติดกับการแสดงตน คุณค่าที่แท้จริงของการบำเพ็ญจะปรากฏเองโดยธรรมชาติ ผู้ที่บำเพ็ญเข้าถึงแก่นแท้ของธรรมะอย่างแท้จริงนั้น ย่อมมีความถ่อมตนและไม่รู้สึกถึงความจำเป็นในการแสดงตนโอ้อวด สามารถทำความดีและปฏิบัติธรรมโดยไม่ต้องการการยอมรับหรือคำชมเชยจากผู้อื่น เข้าใจว่าการกระทำที่ดีนั้นมีคุณค่าในตัวมันเอง โดยไม่ต้องอาศัยการรับรู้จากภายนอก ดังดอกบัวที่เบ่งบานอย่างงดงามในโคลนตม โดยไม่จำเป็นต้องประกาศความงามของตนฉันใด ผู้ที่บำเพ็ญธรรมอย่างแท้จริง ยอมแผ่ความดีงามออกไปโดยไม่ต้องโอ้อวดฉันนั้น ความดีที่แท้จริงนั้น เปรียบดังกลิ่นหอมของดอกไม้ ที่แม้ไม่ได้ส่งเสียงใดๆ แต่กลับสามารถแผ่ขจรไปไกล สัมผัสใจผู้คนได้โดยไม่ต้องพูด ดังนั้นจงปล่อยให้ความดีของเจ้าส่งกลิ่นหอมออกไป โดยไม่ต้องบอกใครว่าเจ้าคือดอกไม้ที่หอมที่สุด เพราะความถ่อมตนนั้นคือกลิ่นหอมอันวิเศษสุดที่จะทำให้ความดีของเจ้างดงามยิ่งขึ้นไปอีก แท้จริงแล้วคุณค่าของผู้บำเพ็ญมิได้อยู่ที่การได้รับการยกย่องสรรเสริญ แต่อยู่ที่ความสามารถในการดำรงอยู่อย่างสงบท่ามกลางความวุ่นวายของโลก การปฏิบัติธรรมที่แท้จริงนั้นไม่ต้องการการยอมรับจากผู้อื่น เพราะผู้ที่เข้าถึงแก่นแท้ของธรรมะ ย่อมพบความสุขและความพึงพอใจในตนเอง โดยไม่ต้องพึ่งพาการยอมรับจากภายนอก ติดตามพระโอวาทตอนต่อไปด้วยนะคะ